ต่อจากนี้ไปนะก็ให้ผู้เฒ่าพา สวดธรรมปาหังนะ บทบทนี้ พิเศษมากๆเลยนะ เข้าไปในใจเข้าไปในใจหลวงพ่อนั่นนี่ โดยเฉพาะ มีคำคำหนึ่ง นะอยากจะให้นึกตามไปทุกบททุกบททุกบท ท่านตรัสไว้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การบรรลุธรรมอันเลว การบรรลุธรรมอันเลิศ ด้วยการกระทำอันเลว ย่อมมีไม่ได้เลย นั่นเป็นสัจธรรมอย่างนั้น แต่การบรรลุธรรมอันเลิศด้วยการกระทำอันเลิศย่อมมีได้แล นี้บทหนึ่ง ต่อมาอีกบทหนึ่งท่านบอกว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้เกลียดค้าน บุคคลผู้เกลียดค้าน ย่อมอยู่เป็นทุกข์ จิตจะละคนอยู่ด้วยอกุศลธรรมอันลามกทั้งหลายด้วย จะยังประโยชน์ของตนให้เสื่อมด้วยจะยังประโยชน์ของบุคคลอื่นให้เสื่อมไปด้วย นี่ และอีกต่อมาอันหนึ่งบอกว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้มีความเพียรอันปรารภแล้วย่อมอยู่เป็นสุข จิตจะละคนอยู่ด้วยกุศลธรรมทั้งหลาย จะยังประโยชน์ตนให้บริบูรณ์ และจะยังประโยชน์ของชนเหล่าอื่นบุคคลอื่นๆให้บริบูรณ์ไปด้วย นี้คือบุคคลผู้มีความเพียรอันปรารภคือผู้มีความขยันหมั่นและเพียร อ้าวต่อจากนี้ไปก็ตั้งใจ
เปิดหนังสือไปที่หน้าหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า กระผมขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หันธรรมยังธรรมปะหังสนะสมปนะทิวัจนะ ปาทังพนามาเส เอวังสวะคาโตภิกขเวมายาธัมโม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมเป็นธรรมอันเรากล่าวดีแล้วอย่างนี้โอตาโน เป็นธรรมอันทำให้เป็นดุจของความที่ง่ายแล้ววิวาโต เป็นธรรมอันทำให้เป็นดุจของปิดที่เปิดแล้วปากาสิโต เป็นธรรมอันเราตถาคตประกาศก้องแล้วเชนนาปิโลติโก เป็นธรรมมีส่วนขี้ริ้วหันเราตถาคตเชือนออกหมดสิ้นแล้วเอวังสวาคาเตโคภิกขเวมยาธัมเม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อธรรมนี้เป็นธรรมอันเรากล่าวดีแล้วอย่างนี้อะลังเอวัง สมควรแล้วนั่นเทียวสาธาปัปปะชิเตนะกุลปุตเตนะวิริยังอารภิตุงที่กุลบุตรผู้บวชแล้วด้วยศรัทธา จะพึงปรารภการกระทำความเพียรกามังตาโจจะนาหารุจะอัตถิจะอวสิสตุมด้วยอาณาธิฐานจิตว่าแม่หนังเอ็นกระดูกเท่านั้นจากเลือนอยู่สารีเรอุปสุสตุมังสะโลหิตังเนื้อและเลือดในสรีระนี้จากเหือดแห้งไปก็ตามที ยันตังปุริสธาเมนะปุริวิวิริเยนะปุริสปรกเมนะปัตตพัง ประโยชน์ใดอันบุคคลจะพึงรู้ถึงด้วยด้วยกำลังด้วยความเพียรความบากบั่นของบุรุษนาตังอัปปาปุนิตวาปุริสัสสะวิริยัสสะสันทานังภาวิสติติ ถ้ายังไม่บรรลุประโยชน์นั้นแล้ว ของบุรุษเสียเป็นให้มี ดังนี้ ทุกขังภิกขเวกุสิโตวิหารติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คนผู้เกียจคร้านย่อมอยู่เป็นทุกข์โวกินโนปาปะเกหิอกุสเลหิธัมเมหิ ราคนอยู่ด้วยอกุศลธรรมอันลามกทั้งหลายด้วยมาหันทันจาสาทัตทังปริปุเปติ ยอมทำประโยชน์อันใหญ่หลวงของตนให้เสื่อมด้วยอารัฐวิริโยจาโคภิกขเวสุขังวิหารติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลผู้มีความเพียรอันปรารภแล้วยอมอยู่เป็นสุขปาวิวิโตปาปะเกหิอกุสเลหิธัมเมหิ สงัดแล้วจากอกุศลธรรมอันลามกทั้งหลายด้วยมหันตัญจาสาทัตทังปริปุเรติ ยอมทำประโยชน์อันใหญ่หลวงของตนให้บริบูรณ์ด้วยนาภิกขเว เนนาอากาสปฏิโหติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายการบรรลุธรรมอันเลิศด้วยการกระทำอันเลวย่อมมีไม่ได้เลยอาเคนาจะโคอาคัสสปฏิโหติ แต่การบรรลุธรรมอันเลิศด้วยการกระทำอันเลิศ ได้แล มันดาเปยยามิทางภิกขเวบรหมจริยังดูก่อนภิกษุทั้งหลายพรหมจรรย์นี้น่าดื่มเหมือนบรรดายอดโอชาแห่งโครนสาธาสัมมุขีผู้ตมทางพระศาสดาก็อยู่ณที่เฉพาะหน้านี้แล้วตัสมาติหะภิกขเววิริยังอารัพทามดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะฉะนั้นเธอทั้งหลายจงปรารภความเพียรเถิดอาปัตตัสสะปฏิยามเพื่อการบรรลุถึงซึ่งธรรมอันยังไม่บรรลุ อาณาธิกาตัสสะอาธิคัมมายามเพื่อการถึงทัพซึ่งธรรมอันยังไม่ถึงธรรมอาสัจฉิกาตัสสะสัจฉิกิริยายามเพื่อการกระทำให้แจ้งซึ่งธรรมอันยังไม่ได้ทำให้แจ้งเอวังโนอายังอัมหากังปัปพัชชา เมื่อเป็นอย่างนี้บานพาชานีของเราทั้งหลาย อาวังกตาอาวัญชาภาวิสติ จากเป็นบรรพชาไม่ต่ำสามจากไม่เป็นมันเปล่า สาภาลาสอุทารยา แต่จากเป็นบรรพชาที่มีผล ที่มีกำไร เยสังมายังปริพุนชามาจีวรปิณฑปาตเสนาสนาคิลานปัจจยเพสัชชาปริคารังพวกเราทั้งหลายบริโภคจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและเภสัชของชนทั้งหลายเหล่าใด เตสังเตการาอัมเหสุ การกระทำนั้นๆของชนทั้งหลายเหล่านั้นในเราทั้งหลายมาภลาภวิสันติมหานิสังสาติ จากเป็นการกระทำที่พ้นใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ ดังนี้ เอวังหิโวภิกขเวสิกขิตพังดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พึงทำความสำเนียกอย่างนี้แล อาตัดทังวาหิภิกขเวสัมปัสสมาเนนามดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อบุคคลมองเห็นอยู่ซึ่งประโยชน์แห่งตนก็ตามอาลาเมวะอัปปมาเทนาสัมปาเทตุง ก็ควรแล้วนั่นเที่ยวเพื่อยังประโยชน์แห่งตนให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทปารัตทังวาหิภิกขเวสัมปัสสมาเนนา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อบุคคลมองเห็นอยู่ซึ่งประโยชน์แห่งชนเหล่าอื่นก็ตามอาลาเมวะอัปปมาเทนาสัมปาเทตุงก็ควรแล้วนั้นเที่ยวเพื่อยังประโยชน์แห่งชนเหล่าอื่นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทโอมพยาทังวาหิภิกขเวสัมปัสสมาเนนาม หลายเมื่อว่าเมื่อบุคคลมองเห็นอยู่ซึ่งประโยชน์ของชน ฝ่ายก็ตามอาลาเมวะอัปปมาเทนาสัมปาเทตุงก็ควรแล้วนั้นเที่ยวเพื่อยังประโยชน์ของทั้งสองฝ่ายให้ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทอิติ ดังนี้แล เปิดหนังสือไปที่ บทให้พรแปล หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง ห่วงน้ำที่เต็มย่อมอย่างสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะอิโตทินังเปทานังอุปกัปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วแต่โลกนี้ยอมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปได้แล้วฉันนั้นอิชิตังปฏิตังตุมหังขออิทธพลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วขีปาเมวะสมิชโต จงสำเร็จโดยฉับพลันสาเพปุเรนโตสังกปามขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนาราโสยธา เหมือนพระจันทร์วันเพ็ญมหานิโชติราโสยธา เหมือนแก้วมณีอันสว่างสวัยควรยินดี สาพิติโยวิวาชันโต ทั้งปวงจงบำราดไป สามพะโลโควินาศโต โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภาวันวัน อันตรายามีแก่ท่านทิวขีที่ขายุโกภวา ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน นะเสเลสนิจังวุธาปัจจายโน จาตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพาลังธรรมสี่ประการคืออายุวันนาสุขปะลามยอมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติกราบไหว้ มีปกติอ่อนน้อมถ่อมตัวเป็นเนมอายุโทพลโททีโรมผู้มีปัญญาให้อายุให้กำลังวานาโทปฏิภาณโท สุขัสสะทาตาเมธาวี ผู้มีปัญญาให้ความสุขอา อธิคาชติ ยอมได้ประสบสุขอายุงทัตตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโท บุคคลผู้ให้อายุภาลาวันนาสุขะและปฏิภาณที่คายุยัสวาโหติยัตถายัตถุปปัชชติเต บังเกิดในที่ใดๆยอมเป็นผู้มีอายุยืนมียศมีสุขในที่นั้นนั้นดังนี้ เปิดไปหน้าหนึ่งเก้าหนึ่ง ภวตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาและกุศลทั้งปวงที่ท่านทำจงรักษาทานสัพพพุทธานุภาเวนามด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธัมมานุภาเวนามด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนามด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสัตตาโสทิภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเถิด